ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานปลาบู่เฮานะครับ ติดลอบครับ อ่า เฮาก็เอามาเฮ็ดเมนูนะครับ นี่ครับ เป็นเมนู อ่า ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับ นี่ครับ กำลังหอมๆ หวนๆ ฮ้อนๆ เลยครับ อ่า โดยเชฟผู้ชำนาญงานของเฮาครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นตากินอีหลีครับ โอ้ย ฝีมือครับ นี่ครับ ปิดไว้ก่อนครับ ให้ได้ที่ก่อนครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ได้มาเฮาก็เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ เฮาบ่ได้เอาไปทิ้งไปขว้างหรือว่าถ่ายเพื่อเฮ็ดคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ ก็คือเฮาเอามาเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ เป็นการหาอยู่หากินนะครับ อยู่แล้วนะครับ บ่ได้ว่าเอามาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์อิหยัง นี่ครับ ก็เต็มหม้อเลยครับ ตัวนี้ใหญ่คักครับ ปลา ปลาบู่สองโลกว่าครับตัวนี้ อันนี้ยังบ่ทันเบิดเด้ครับ แบ่งไปต้มอีกส่วนหนึ่งครับ แบ่งมานึ่งส่วนหนึ่งครับ แบ่งครึ่งกันครับ นี่ครับ อืม ก็ใกล้ได้ที่แล้วครับ หน้าตาก็เป็นตากินอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าเฮาเฮ็ดเมนูหยังแหน่นะมื้อนี้ ก็มีนึ่งปลาบู่เนี่ยครับ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวสิมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ จักเพิ่นเฮ็ดเมนูหยังแหน่มื้อนี้นะครับ ไว้กินกับข้าวนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เวลากินข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้ปลามันสุกนะครับ ก็หิวข้าวแล้วครับ รออยู่ครับ ว่ายามใดสิสุกน้อครับ มันก็หิวข้าวอยู่เดะเนี่ย เวลาก็ประมาณสามทุ่มแล้วครับ ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วครับ ค่อนข้างกินข้าวดึกเนาะครับอยู่นี่ เพราะว่าอยู่กันหลายคน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ กว่าสิแล้วได้ที่เฮ็ดไอ้นั่นไอ้นี่ แล้วก็มาโฮมมากินครับ ก็ดึกครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ อ่า ทอดปลาโดครับ นี่ครับ นะครับ ปลาโดเฮาก็ได้มานะครับ หลาย เฮาก็เลยแบ่งครับ เฮ็ดปลาโดทอดกระเทียมครับ นี่ครับ ซึ่งก็ โอ้ หลายอย่างครับ กับข้าวเฮา นี่ครับ หน้าตาก็เหลืองหุยๆ เป็นตากินอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนในหม้อนี่คือต้มนะครับ ต้มปลาบู่ครับ เป็นต้มยำปลาบู่นะครับ เตรียมหม้อไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็สิต้มอีกครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ